ชาวลัคนาราศีเมษนะครับดวงชะตาในเดือนสิงหาคม 2567 นะครับเดือนที่นะดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวอังคาร ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งโยกหน้ากับลัคนาราศีเมษ นะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ นะดาวเจ้าเรือนปุตตะหมายถึง การเริ่มต้นใหม่ๆบุตรบริวาร นะครับย้ายเข้าเกษตราธิบดี ลัคนาราศีเมษนั้นในเดือนสิงหาคมช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่5นะครับหมุนเงินครับ นะหมุนเงินรายจ่ายจุกจิกเยอะ หรือ บริหารเงินผิดพลาดนะชาวเมษต้องระวังให้ดี บริหารเงินดู ตามาตาเรือด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใช้อย่างเดียวแต่1 ถึง 5นี่ใช้อย่างเดียวเลย นะครับพอ6 ถึง 10เนี่ย เริ่มที่จะเฮ้ยไอ้ห่าใช้ตังไปเยอะว่ะเริ่มที่จะ เก็บบ้างแล้ว นะ6 ถึง 10 11 ถึง 15ชะตาในเรื่องการเงินจะขยับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าช่วงต้นเดือนเหมือนหนังคนละม้วนเลย ดีขึ้นแฮปปี้ขึ้น เงินทองไหลมาเทมา ปิดจ็อบได้ลูกค้าดีขึ้นยอดขายดีขึ้น นะครับใครทำธุรกิจออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็จะมีความสำเร็จนะดีขึ้นนะเอาง่ายๆสรุป 16 ถึง 20 ช่วงนั้นงานยังดีอยู่แต่ขับรถขับราให้ระวัง แล้วก็ระวังนะครับอย่าไปรับปากอะไรใครซีซัวรับปากง่ายๆนะระวังเรื่องกฎหมายคดีความนะ อย่าไปช่วยเหลือใครเด็ดขาดแล้วก็ขับรถขับราระวังด้วยช่วง16ถึง20หงุดหงิดง่ายช่วงนั้น นะครับหงุดหงิดง่ายพอ21ถึง25การงานขยับดีขึ้น ใครที่ทำงานติดต่อกับราชการและรัฐวิสาหกิจมักจะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ อย่างดี นะแม้ว่าบางทีอาจจะมีความล่าช้าในการติดต่อบ้าง แม้ว่าจังหวะบางทีทำให้เราเองหงุดหงิดบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็คือสำเร็จ แล้วก็26จนถึง31สิงหาคม ช่วงนั้นแฮปปี้และทั้งงานทั้งเงินแต่ช่วงนั้นนี่ อารมณ์ทางเพศเยอะมาก หงุดหงิดหงีทั้งวันแหละไปดูเหอะนะฮะช่วงประมาณ <laughs> 26จนถึง31นะฮะช่วงนั้นโอ้โหไม่รู้อะไร นะครับความปรารถนาความต้องการทางเพศสูง จริงๆไปดูเถอะ นะ ภาพสรุปโดยรวมๆในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมษดาวเจ้าเรือนการเงินมีการโคจรไปอยู่ในทิศทางที่ดี แต่ก็จะมีช่วงจังหวะที่ไม่ดีอยู่บ้างตามที่ซินแสหมิงได้อธิบายให้ฟัง สิ่งที่คุณลืมไม่ได้เลยนะครับในเดือนหน้าในเดือนสิงหาคม ลัคนาราศีเมษดาวเจ้าตัวเนี่ยคือดาวอังคารเนี่ยมันโคจรไปอยู่ในเรือนของพุธ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอังคารไปอยู่ในเรือนพุธเนี่ยมันอารมณ์ร้อน ปากไว ใครพูดอะไรไม่ถูกใจปุ๊บสวนเลยใครพูดอะไรผิดเพี้ยนจากที่เราคิดปุ๊บแม่งแย้งเลยเนี่ยแหละต้องระวังสิ่งนี้ให้มาก คือคนเรามีสิทธิ์ที่โต้แย้งได้แต่ถ้าเกิดมันมีผลกับเราในเรื่องของงานในระยะยาวๆนี่บางอย่างก็เลี่ยงได้สงบปากสงบคำได้ก็ควรจะทำนะ ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีเมษเอาไว้แบบนี้ นะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นชาวลัคนาราศีเมษนะฮะมีโอกาสพบรัก ต่างวัยนะครับหรือพบแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บกันชอบกันเอามีความรู้สึกรักใคร่กันเอาได้กัน อะไรแบบเนี้ยอารมณ์มัน ทำให้เรามีความรู้สึกปรารถนาทางเพศสูงนั่นแหละนะในเดือนสิงหาคม แต่ก็ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันจะราบรื่นนะครับมันก็เป็นการคบหากันแบบ ไม่ค่อยเปิดเผยอ่ะ มีโอกาสเป็นไปได้ในแบบนั้นแหละนะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีล่ะ คิดสิ่งใดประการใดก็ขอให้สำเร็จดังใจทุกประการนะซินแสหมิงไปก่อนนะ สวัสดีครับ